สนับสนุนโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก เอาละฮะตอนนี้กลับมาอยู่กันในช่วงของ IT Update เอาละฮะก่อนไปเจอข่าวแรกของเรานะฮะเรามีสินค้ามานำเสนอครับนี่ฮะ motherboard จากทาง Gigabyte นะฮะรุ่น บี เจ็ด ห้า เอ็ม ดี สาม เอช และทางฝั่งนี้ฮะเป็น motherboard Gaming นะฮะในชื่อรุ่นว่า จี วัน Sniper เอ็ม สาม นั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็น chipset แซด เจ็ดเจ็ด นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็น B เจ็ดห้า ในซ็อกเก็ตหนึ่งหนึ่งห้าห้า เหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะฮะกล่องเล็กๆขนาดนี้แน่นอนฮะเป็นไซส์ขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ นั่นเองซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามรับชมบทความรีวิวสินค้าเจ้าสองตัวนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ที วี ดอท คอม เร็วๆนี้แน่นอนครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเนาะเราก็ต้องเขียนรีวิวก่อนนะครับเอาละฮะมาดูข่าวแรกกันนะฮะข่าวของทาง Microsoft นะครับผมตอนนี้ทาง Microsoft นะฮะได้เปิดตัว Windows แปด เรียบร้อยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลกซึ่งมีการเปิดตัวที่สิงคโปร์ไปนะฮะเป็นการเปิดตัวในระดับอาเซียนนั่นเองนะครับผมและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เปิดตัวที่ประเทศไทยไปแล้วนะครับซึ่งภายในงานนะฮะก็มีแบรนด์สินค้าต่างๆมากมายนะฮะที่ใช้บริการของทาง Windows หรือว่าทาง Microsoft นั่นเองซึ่งมีในส่วนของแท็บเล็ตนะครับที่ใช้ Windows แปด นั่นเองรวมถึง พี ซี ที่เป็น All in One นั่นเองนะฮะก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows แปด ได้แล้วนะครับเพื่อนๆที่ใช้ Windows ลิขสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ พี Vista หรือว่า Windows เจ็ด นะฮะเพื่อนๆสามารถอัปเกรดนะครับเป็น Windows แปด นะฮะตัว Pro ได้ในราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่เพิ่งซื้อหรือว่ากำลังจะซื้อ Windows เจ็ด นะฮะตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนปี ห้าห้า นะฮะที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับผมปี ห้าหก เพื่อนๆนี่ก็สามารถอัปเกรดเป็น Windows แปด นะฮะในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทโดยประมาณนะฮะโดยประมาณนั่นเองเอาละฮะมาดูข่าวต่อมานะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับทางกสทชนะฮะได้มีการเปิดประมูล สามจี ไปไม่นานมานี้นะฮะซึ่งในไทยนะฮะก็มี สาม ค่ายดังๆครับทั้ง เอ ไอ เอส TrueMove แล้วก็ ดี แท็ก นะครับได้ทำการเปิดประมูล สามจี ไปโดยการแบ่งเครือข่ายนะฮะโครงข่ายนะครับเท่าๆกันนะฮะแต่เรายังมีเรื่องที่น่ายินดีกว่านั้นนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือว่าประเทศลาวนั่นเองก็มี สี่จี ใช้กันแล้วนะฮะในต้นเดือนข้างหน้านี้ก็ เรียกได้ว่าประเทศไทยยัง ตามเขาอยู่นิดนึงนะฮะซึ่งในตัว สี่จี นี่นะฮะที่ประเทศลาวได้มีการทดสอบมาแล้วแล้วก็จะมีการเปิดใช้จริงเนี่ยจะมีความเร็วกว่า สามจี ที่บ้านเราจะยังไม่ได้ใช้กำลังจะมาใช้ถึง ห้า เท่าด้วยกันก็เรียกได้ว่าเร็วมหาปลัยนะฮะซึ่งความเร็วนะฮะโดยที่เขาได้เขียนไว้ได้บอกไว้เนี่ยก็จะมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง ร้อย เมกะบิต per second ด้วยกัน ก็เรียกได้ว่ากดปุ๊บปริ๊ดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาละฮะข่าวต่อมาครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนะฮะที่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็มีการนำ iPhone ห้า นะฮะเข้ามาให้เปิดจองกันแล้ว โดยทาง สาม ค่ายยักษ์ใหญ่นะฮะทาง TrueMove ดี แท็ก และก็ทาง เอ ไอ เอส นะฮะได้มีการให้เปิดจองลงทะเบียนนะฮะทางเว็บไซต์นะครับกับการจองเพื่อสั่งซื้อ iPhone ห้า นั่นเองนะฮะ ซึ่งราคาที่เปิดตัวมานะฮะขนาด สิบหก กิกก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ครับ ในส่วนของ สามสิบสอง กิกนะฮะอยู่ที่ราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน ครับ และในส่วนของ หกสิบสี่ กิกจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ด้วยกัน เอาละฮะสำหรับขา iPhone นะฮะสาวก iPhone ทั้งหลายนะฮะก็ใครที่สนใจก็ไปสั่งจองนะฮะได้ทั้งหมด สาม ค่ายด้วยกันก็แล้วแต่นะฮะอยู่ค่ายไหนก็ไปเลือกเอาเองแล้วกันนะครับ เอาละฮะทาง Skype นะครับผมได้เปิดตัว Skype ตัวใหม่นะฮะ หกจุดศูนย์ ซึ่งหน้าตาใหม่ใช้ได้กว่าเดิมเจ๋งกว่าเดิมด้วยนะฮะ โดย Skype หกจุดศูนย์ ตัวนี้นะฮะที่ได้มีการอัปเดตไปนะฮะสามารถใช้ Account นะฮะของทาง Microsoft Account นะฮะเข้าไปล็อกอินในการใช้งานได้อีกด้วยนะฮะและยังมีในส่วนของ Messenger Hotmail และ Outlook ด้วยนะครับผมและยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นนะฮะนอกจากนี้ยังใช้ Account ของทาง Facebook เพื่อล็อกอินในการใช้งานได้อีกด้วยนอกจากนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ Instant Message นะฮะที่ส่งไปทาง Windows Live Messenger หรือจะมีในส่วนของ Hotmail ได้อีกด้วยนะฮะซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะก็สามารถไปอัปเดตหรือว่าไปดาวน์โหลดกันมาใช้งานได้แล้วนะฮะซึ่งผมก็ใช้แล้วเรียกได้ว่าแอบงงไปนิดนึงนะฮะ ASUS เปิดตัว อี ที สองสามศูนย์ศูนย์ Desktop พี ซี แบบ All in One ในส่วนของ ซี พี ยู นะฮะจะเป็นตัว Gen สาม นะฮะ Core ไอ เซเว่น ด้วยกันนะฮะซึ่งในส่วนของกราฟิกการ์ดนะฮะก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบด้วยกัน โดยการใช้บริการของทาง NVIDIA นะฮะ NVIDIA GeForce จี ที หกสามศูนย์ เอ็ม นะฮะขนาด หนึ่ง กิกหรือว่า สอง กิกหรือว่าจะเป็นแบบ Intel เอช ดี นะฮะ สองพันห้าร้อย หรือว่า สี่พัน นั่นเองครับและนอกจากนี้นะฮะในตัวของหน้าจอเองเนี่ยฮะสามารถปรับมุมเอียงหรือว่าหมุนนะฮะได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศานะฮะเพื่อให้เกิดการมองภาพที่มีความคมชัด และก็มีชีวิตชีวาเรียกได้ว่าสวยงามมากยิ่งขึ้นครับเอาละฮะก็ในปัจจุบันนะฮะทาง All in One นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆนะฮะหรือว่าตัวนี้นะฮะของทาง ASUS ก็เรียกได้ว่ามีบทบาทมากมายเลยนะฮะในกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่คิดว่าคอมพิวเตอร์แบบ All in One นะฮะเหมาะกับการใช้งานแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะฮะเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อมาใช้งานกันได้ที่บ้านได้แล้วนะครับช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันเลยโอเคฮะก็จบไปแล้วกับ IT Update ในสัปดาห์นี้ฮะเจอกันช่วงหน้าครับผม
ครับก็จบไปแล้วกับ Complete Extra สัปดาห์นี้
ครับผมก็กี้ได้เอา เอส เอส ดี มาฝากผมด้วยนะฮะเห็นไปถ่ายมาเกลื่อนกลาดกันเหลือเกิน
อืม จิกมาบ้าง
เอ้ยเดี๋ยวบอกเขานะ
เอ้ยตัวเองยังไม่มีใช้เลย
ครับผมก็วันนี้เพื่อนๆคงได้สาระความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องอ่าใช่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆและรวมถึง
เอสเอสดี ด้วย
ไอ ที Update ที่ผมได้อัปเดตข่าวสารไปให้นะฮะ
ใช่ครับ ครับผมก็ก่อนจากไปครับ ขอฝากเว็บไซต์เราด้วยครับ
ครับผม
กับเว็บไซต์
ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม ครับ
และ Facebook Fanpage ที่
Complete Production ครับผม
ครับผม Search Complete Production นะครับ เจอแน่นอน
และตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ